นโยบายคืนความสุขให้ประชาชนของกระทรวงมหาดไทยที่งดใช้สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านได้รับการตอบรับจากประชาชนทั่วประเทศครับเนื่องจากทำให้เกิดความสะดวกสบายในการติดต่อราชการและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนติดตามจากรายงานครับ
หนังสือเวียนของกระทรวงมหาดไทยที่เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่งและปลัดกรุงเทพมหานครอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเกี่ยวกับการงดใช้สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนในการติดต่อราชการเป็นหนึ่งในนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชนซึ่งอธิบดีกรมการปกครองยืนยันว่าเป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งที่ผ่านมายังมีหลายหน่วยงานที่ไม่ปฏิบัติตามพร้อมย้ำว่าหากมีความจำเป็นต้องเรียกสำเนาบัตรเป็นหลักฐานก็ให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่าย
เราประเมินทั้งสองทาง ปรากฏว่าส่วนราชการเองหลายส่วนเนี่ยก็อ้างว่าไม่รู้แต่พอมีอันนี้ไปเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วก็ปฏิบัติตามกันมากกว่าก่อนเวียนส่วนชาวบ้านเนี่ยทุกคนก็มีความสุขแล้วก็ชอบบริการนี้กันอย่างมากเลยเพราะว่าหลายครั้งบางทีชาวบ้านเนี่ยถือบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้วจะไปติดต่องานแค่เอ่ออะไรอะ คัดสำเนาทะเบียนบ้านเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคุณกลับไปก่อนไปถ่ายบัตรมาก็ต้องเสียเวลาไปไปกลับกลับ
จากการลงพื้นที่สำรวจการให้บริการประชาชนที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอยิ้มที่ได้รับการยอมรับในเรื่องการให้บริการที่รวดเร็วพบว่าประชาชนบางส่วนยังไม่ทราบข้อมูลเรื่องการงดใช้สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจึงยังมีการเตรียมสำเนาติดตัวมาด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบซึ่งขณะนี้สามารถดำเนินการได้แล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ ขณะเดียวกันก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเพราะช่วยร่นระยะเวลาในการติดต่องานทะเบียน
แล้วทราบไหมคะว่าเขาไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้ว
ทราบค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามาติดต่อหน่วยงานแล้วเร็วขึ้นไหมคะ
เร็วขึ้นค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนมามันต้องใช้เวลานาน ตอนนี้สะดวกขึ้นและการบริการก็ดีขึ้นค่ะ
การดำเนินนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องนี้จะมีการประเมินผลความสำเร็จในอีกสามเดือนซึ่งหลังจากนี้กระทรวงมหาดไทยยังมีอีกหลายนโยบายในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการติดต่องานราชการโดยเฉพาะการพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้เต็มศักยภาพ